สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 4นะฮะเรากำลังเตรียมตัว ออกเดินทางจากอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มุ่งหน้าสู่ หาดแม่รำพึงนะฮะ วันนี้เราจะเอาฟิลฟรี รัว 11.5 นะฮะ เอาไปลงน้ำกันที่ ก้นอ่าวหาดแม่ลำพึงนะฮะ เราออกเดินทางกันเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะฮะ ก้นอ่าวแม่ลำพึง ตอนนี้ทะเลยังเรียบกริบอยู่ เดี๋ยวจะออกไปดูว่า เราจะหาหลุมหมึกเจอไหมวันนี้ นี่นะฮะ ก้นอ่าวแม่ลำพึง มาถึงแล้ว ตอนนี้เรือยังอยู่บนรถอยู่เลย นี่นะฮะ ใช้เวลาเดินทางชั่วโมงครึ่งนะฮะจากฉะเชิงเทรามานี่นะฮะก็ถือว่าไม่ไกล มาแล้วบรรยากาศดีมากนะฮะวันนี้เราจะลุยกันบนเรือคายักนะฮะ นี่ ทำเลดีมากเลย ไปลุยกัน มาครั้งแรกนะฮะ เรื่องหมายนี่ไม่ต้องถามเลย มั่วอย่างเดียว ก็เทคนิคการดูหมายของผมก็จะอาศัยดูตามทุ่น อวนปู เพราะว่าส่วนใหญ่อวนปูเนี่ยจะวางหลังกองหิน ถ้ามีอวนปูอยู่แสดงว่าแถวนั้นต้องมีกองหินก็ จะอาศัยนะครับ ลอยลำ ผ่าน ใกล้ๆแนวของอวนปู ถ้าเราไม่มีจอไม่มีเสาเดอร์ไม่มีอะไรสักอย่าง อาศัยดูเหลี่ยมเขาเหลี่ยมอะไรเท่านั้นนะ วิธีการดูธงก็ต้องดูธงมันจะต้องสีเดียวกันนะ เพื่อจะรู้ว่าอวนเขาวางไปแนวไหน อย่าง อันนู้นนะคู่นั้นธงสีม่วงก็จะคู่กับธงสีม่วงนู้นนะ เพราะฉะนั้นแนวอวนเขาอยู่แนวนั้นนะเพราะฉะนั้น หน้าอวนก็น่าจะเป็นกองหินนะเราก็จะ สันนิษฐานว่าน่าจะมีกองหินแถวๆนี้ เราก็ มั่วๆเลย ลอยลำเจอกัน ไม่น่ากองก็หลังกองละงานนี้ เพราะเรามาครั้งแรกเราไม่มีหมายนะ หมายสุ่ม หมายสุ่มในตำนาน มั่นใจว่าเข้าแนวหินแล้วก็ ลอยลำต่อ อันนี้ไปถึงพื้นแล้วยกขึ้นนิดนึง แล้วก็เจอกันเลย ดาบคู่เนี่ย โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วนะครับ มีตัวตรงนี้มีตัวนี่ นี่
Okay.
เป็นไง อีกตัว มีตัวเป็นโดนมีตัวเป็นโดน นี่นะ อุ๊ยไม่อยู่ เจ้าจ้า อันนี้หอมนะฮะไม่ใช่กระดอง ติดกันเลย จับแล้วปล่อย นี่นะหลักการสันนิษฐานของหินนะ ถ้าเดาถูกก็เจอตัว
Okay.
ถ้าเดาผิดก็ตั้งรับใหม่ไม่ยาก มาอีกแล้วจ้า นี่อุ๊ยลวด นี่นะจ๊ะ จับ 2.5 โอ้ยนานๆตัว มีอีกไหมมีอีกไหม เมื่อเช้านี้ก็ไปตีไมโครจิก ได้กระมงมา2ตัว สู้ลมไม่ไหว มาแล้วจ้า รถถัง รถถังเมืองระยอง โอ้ยยับอุ้ย อุ้ย รถถังไซสวย ไซกำลังกิน นี่ เห็นไหมเนาะแดดส่อง โอ้สุดแขน กระดองกระดอง มาแล้วจ้า โอ้โหกว่าจะได้ เดี๋ยวให้ดูผลงาน นี่ ตอนนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะฮะ เห็นป่ะไม่รู้ ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ รู้สึกว่าน้ำเริ่มเบาแล้ว พอน้ำเริ่มเบาตะกั่วเราก็จะเริ่มใหญ่เกินไปแล้ว นี่ใช้ตะกั่ว80 กรัมนะ อุ๊ย เพราะว่า เมื่อตอนเที่ยงน้ำไหลแรงมาก มืดแล้ว ตอนนี้ก็เวลา6 โมงแล้ว <laughs> ยัง มองเห็นฝั่งอยู่ไกลๆอย่าไปท้อฮะ <laughs> ตอนนี้สองจิตสองใจนะว่า จะค้างที่สักคืนหรือเปล่า แต่ดูจากร่างกายแล้วไม่น่าจะไหว กะว่าจะค้างสักคืนพายเรือออกมาเปิดไฟตกกลางคืน แต่ลมแรงมาก ลมจี๊ดจ๊าดเลย ลมแรงเวอร์ ไม่น่าเสี่ยง ลมแบบนี้ไม่น่าเสี่ยง อยู่คนเดียวด้วย ไม่มี buddy นะปกติพายเรือคายัคควรจะมี buddy ออกมานะจะปลอดภัยกว่านะครับ ออกมาคนเดียวนี่ถือว่าเสี่ยงมาก แข่งกับหางยาว แข่งกับหางยาว อย่าไปกลัว อย่าไปหยอง <laughs> แข่งกับหางยาว ให้ตายเถอะ คุณจะรีบไปไหน โอ้ มีตัวมีตัว บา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  ตัวดีๆทั้งนั้นเลย ขาโบ๊ะ ที่นี่มันแหล่งชุมนุมเหล่านางฟ้าอะไรกันนี่